สวัสดีครับพบปะกับช่อง Nui indy อีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูกินข้าวแลงคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็ ไปตลาดครับผม ได้หมูมาย่าง ซื้อหมูมาย่างกินกับข้าวแลงครับผม ย่างหมูกินกับตำบักแตงครับ จักสิกินหยังดอกครับแต่ละมื้อก็ได้ มีแต่หมูไก่ปลาพวกนั้นแหละครับ พี่น้องทางบ้านได้หยังกินแลงเนาะครับเนาะ กินข้าวแลงนำกันนะครับ ปิ้งหมูตำบักแตงครับผม หมูติดมันหน่อยๆครับสุดยอดคือเก่าแล้วครับ ไฟแห้งโพดครับสิไหม้ก่อนสุกบ่เจ้ามื้อนี้ครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้องครับ ฝากติดตามช่อง Nui indy นะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่วยกันนะครับ เพื่อได้มาอยู่บ้านถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแบบเต็มที่ครับผม อยู่นี่ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพครับ สถานที่ก็คับแคบครับไปไสก็บ่ได้ช่วงโควิดครับผม งานก็หยุด2 เดือนแล้วครับ อยู่แต่ห้อง ไปเที่ยวทางใดก็บ่ได้ครับ งานก็2 เดือนแล้วครับบ่ได้เฮ็ดงาน โอ้พี่น้องทางใดเฮ็ดงานอยู่ก็สู้ๆนะครับ ฟ้าวเก็บฟ้าวกำเอาเงินทองเมื่ออยู่บ้านอยู่ช่องครับผม อยู่ไสก็ บ่มีความสุขเท่าอยู่บ้านเราหรอกครับ สู้ๆนะครับทุกคนครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ย่างหมูครับผม ตำแตง แจ่วซุปหน่อไม้ครับผม ของหวานครับบักม่วงสุกครับหวานๆปิดท้ายครับผม ฝากติดตามช่อง Nui indy ด้วยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำด้วยครับพี่น้องครับ กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆคือเก่าครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ